ก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้เรามีอยู่กับช่อง
ก้าวสวัส
ลีโอ โรบูบู
ก้าวสวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมาเล่นเกม พี่ชาย สุดที่หว่า มาเล่นกัน ไปกันเถอะ อาจจะเข้าไปฝั่งนู้นเอาไหมเข้ามาฝั่งนี้
เธอยังถ่ายอยู่เหรอ เธอยังถ่ายอยู่ใช่ไหม
มาแล้ว
เกลือแร่เอาชีวิตรอด100 วันแท้
Daycare Experience นะครับ Daycare Experience
เราไปซื้อคาร์บอนให้เธอก่อน
คาร์บอนไดออกไซด์
ไนท์ที่หนึ่งยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. Smile Daycare
ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
Oh my god ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานเลี้ยงเด็ก ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานเลี้ยงเด็กไม่จะเป็นว่าจ้างที่หนึ่ง
อันมาอันมา
Play please
อันก็มา
สถานที่แห่งนี้ร่างเลอะเทอะบางครั้งจะเด็กทุกคนเล่น
มา มา
เราคิดคุณจะรักที่นี่ เราคิดว่าคุณจะรักที่นี่
อะไรเนี่ย
คุณห้ามเข้าไปในประตูนี้เด็ดขาด
อยากเข้าอ่ะ
แค่อย่าให้คุณไม่ควรเข้าไปในนั้น ยังไงก็ตามขอให้โชคดี ทำเสียงจัมป์สแกร์
เฮ้ยอยาก
เสียงอย่างดังอะ ตรวจสอบสถานที่รับเลี้ยงเด็กโต้
โยนี่ที่ SPD เขาเล่นไม่ใช่หรอดูดิ เนี่ย
ไปกัน สถานที่แห่งนี้ใหญ่มาก
ต้องเข้าไปก่อนนะ
โย
โอ้มืดมาก
มาไปซื้อยาให้เธอนะ
สูญเสียการเชื่อมต่อ
มาไปซื้อยาให้เธอนะ
ไปเก็บขยะกัน
ลีโอ เธอรู้สึกว่าเธอปวดท้องปวดตรงไหนปวดอะไรหรือเปล่า
ไปเหลืออีก3ที่
เสร็จหรือยัง
อีกนานกว่าจะเสร็จ
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
100
ร้อยละร้อยก็ถอดออกสิ ของโต๊ะได้กี่เปอร์เซ็นต์
52
แล้วทำไมถอดออก ฮะ
เหลืออีก2 จุดถึงจุด
ต้องคนอะไรเนี่ย
แล้วตอนเย็นนี่จะกินข้าวกันกับอะไร จะกินข้าวกับอะไร
ไม่รู้
เธอเป็นภูมิแพ้เธอดูตาเธอค้ำหมดเลยลีโอเธอไม่กลัวเหรอ
กำลังจะมาหาแกแล้วนะ ไอ้คู่บอดี้ ไอ้อยู่ไหนนั่นเนี่ย
แกนนี่ แกนนี่ นายลองมาสำรวจไหม
ได้เลย
อย่างน้อยฉันต้องทำเช่นหนึ่งคืน
เดี๋ยวจะให้ ไปกันเถอะ
ในนี้มืดมากเลยตัว
แกจะไปไหนอ่ะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไปหยิบของเล่นกัน
ไอ้โง่แกจะไปทำเพื่อ
หยิบของเล่นไง
อ้าวแล้วของเล่นกระต่ายมันมาจากไหนตอนนั้นฉันยังไม่เห็นเลยนะ
ยังไม่รู้
ก็ไปเก็บฝั่งนู้นเดี๋ยวฉันไปเก็บฝั่งนี้
ฉันกำลังเก็บอยู่แกนนี่
โอเค
นายรอแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ
ได้เลยแต่แกต้องไปเก็บตรงนั้นด้วย
ฉันเก็บจะหมดอยู่แล้ว
แต่ฉันก็ ฮะทำไมของเล่นมันวางอยู่ใต้โต๊ะได้เนี่ย
ไม่รู้
ตอนนี้ก็ต้องไปขึ้นไปพร้อมกันแล้วไปกันเถอะ
ตรงไหน
ขึ้นไปตรงนี้สิ
แล้วแกนนี่นายอยู่ไหน
ไม่รู้เหรอ ขึ้นกำลังขึ้นมา
โตเป็นครูบอดี้
แล้วแกอยู่ไหนเหรอ
โตหยุดก่อน
ตัดต่อค่ะ
อันนึง โตทำเสียงเป็นครูบอดี้ได้ไหม ได้ปะพี่ไม่อยากเอาแกนนี่
อย่าเอาคูบอดี้ เฮ้ยฉัน
เฮ้ยโตอย่าเพิ่งกดนะโจ้
เฮ้ยฉันกำลังจะไปตึกแล้ว
บอดี้
นี่
บอดี้
อันนี้อะไรเนี่ย
ใส่ของเล่น
ก็ใส่เข้าไปก่อนเลย
โอเค โอ้ทำไมสถานที่นี้มันดีจังเลย
ด้วย
เนี่ยเมื่อกี้เอ้ยบอดี้บอดี้ <laughs> บอดี้นายรีบทำความสะอาดเร็ว
ฉันกำลังจะทำเนี่ยแกจะเดือดร้อนทำไม
ไม้ถูพื้นไปเอาที่ไหนเหรอ
ฉันก็ไม่รู้นะ
เราไปหากันหน่อยไหม
แต่ตัวนี้ ตัว อะไรก็ไม่รู้
แป๊บนึงนะ1 2 3
ไม้ถูพื้น
4 5 6
น่าจะอยู่ฝั่งนี้อ้าวไม่ใช่เอง ฉันโง่เอง
บอดี้นายเป็นครูนะ
ก็ฉันโง่ว่าสมน้ำหน้าแกโง่กว่าฉัน แล้วแกอยู่ไหนเนี่ย
เข้ามาในโรงอาหาร
เราที่ไม้ถูพื้นมันอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
ไม่รู้บอดี้
ไม่ต้องเปิดไฟฉายเหรอ
เปิดสิ
เหมือนฉันจะเจอแล้วนะ
เออไปหยิบมาเลยทำความสะอาดเองคนเดียวเลย
ไอ้โง่ ก็ให้ฉันทำคนเดียวได้ยังไงล่ะ อ้าว แล้วไม้ถูพื้นฉันต้องไปหยิบตรงไหนเนี่ย
สำรวจกันดิอย่าเออ
แกอย่าเออ ฮะฉันเจอไม้ถูพื้นแล้ว
ไหน
อยู่นี่
ไหน
นี่
ไหน
ไม้ถูพื้นฉันได้มาแล้ว ทำไมแกโง่จังเลย
ฉันก็เข้ามาอยู่แล้วแต่ฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
ไว้สมน้ำหน้าแกโง่มาก แกไปทำความสะอาดตรงนู้นสิ
เวลาตรงนู้นหรือฉันอยู่ตรงนี้
ตรงนู้น เดี๋ยวฉันทำตรงนี้เอง มันใกล้ๆลิฟต์ทำไมอย่างนั้นไฟมันอาจจะดูดก็ได้
เอ็งไม่ใช่ผู้ใหญ่
แกน่ะเหรอไม่ใช่ผู้ใหญ่ อุ้ยสงสัยลูกว่าเด็กต้องทำความสะอาดแล้วแหละ ลืมทำความสะอาดตรงนั้น แกไปทำความสะอาดตรงนั้นสิเจ้าโง่ ปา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  เสร็จแล้วต่อไปต้องทำอะไรอีกอ่ะ
ถูหน้าไง
ไอ้เจ้าโง่ทำไมแกไม่หยิบไฟฉายอ่ะ
Help us please
แกหยิบไฟฉายมาสิ
บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับสถานีนี้
1 บวก 1เท่าไหร่
ฉันควร 2
ผิด11เดินเกียน อะไรวะ
คืนต่อมาข่าวดู นี่ไงเรามาถึงบ้านแล้วดีใจด้วย มาเปิดทีวีกันไหม เจ้าบอดี้
ฉันก็ แต่ทำไมในตอนที่เรากลับบ้านมาทำไมฝนมันยังไม่ตก
ฝนมันตกแล้ว แล้วจะเปิดทีวีตรงไหนนะ ข่าวด่วน
ดูข่าว ล่าสุด อ๋อ
เมืองได้ค้นพบ
ข่าวล่าสุด
เมื่อแล้วโดยเกิดสืบสวนในมิสเตอร์ไมเมื่ออ้างว่าการน่าสงสัยที่ต้องสงสัยระหว่างที่หายเมื่อเร็วๆนี้สถานี โปรดติดตามตอนต่อไปเพื่อเมืองของรายละเอียด คืออะไรอ่ะบอดี้นายรู้ไหม
ไม่รู้ฉันดูข่าวสดไม่เป็น
นายแก
ไอ้เจ้าโง
ฉันอยู่ที่นั่น
่
เฮ้ยโต้เราอยู่ที่ตรงนั้นเราต้องไปสืบสวนแล้วแหละโต้ ฉันรู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่นั่น
โต้กำลังต่อกับโคมไฟอยู่
เฮ้ยบอดี้
อะไร กำลังต่อกับโคมไฟอยู่ ตอกซดๆตอกซดๆ
ฉันพรุ่งนี้แอบเข้ามาในคืนพรุ่งนี้และดูว่าจะหาอะไรได้บ้าง
ฉันคือซุปเปอร์แมนจี๊ด
หรือว่าจะเป็นห้องนั้นที่เขาไม่ยอมให้เข้าไป
โอ้ย
ใช่ไหมโต พวกเขาอาจจะซ่อนอะไรไว้ มาโตเฮ้ยบอดี้มา
อะไร
ไปสำรวจกันเถอะเฮ้ย
แต่ทำไมเราต้องมีไม้กวาดด้วย 1 บวก 1
ฉันต้องหา
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
ที่ที่พวกเขาสามารถเก็บเด็กไว้
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
ไม่รู้พี่หาที่ก่อนนะ
นี่น่าจะขึ้น ทำไมแกไม่ขึ้นมากับฉันล่ะ
ฮะ
ฮะ
มิสเตอร์สไมล์หาย
ไม่นะ อ้าวตรงนี้ก็หาย
โอ้ยทำยังไงดีเรา
ฉันโง่ไอ้ฉันไม่ได้ไปเฝ้าอ่ะ แต่ฉันขอไปตรวจสอบด้านบนก่อนนะ
โตมากัน เฮ้ยบอดี้มากัน
มันอยู่ตรงไหนเนี่ยห้องเนี่ย จริงไหม
เราไปหากันไหมบอดี้
ลองไปหากันดู แต่มันอยู่เด้อ ลองไปสังเกตดูสิ ว่าถ้า มันอยู่ตรงสนามหญ้าเลยนะ แกลองไปเช็คตรงนี้ดูสิ เพราะมันอยู่ใกล้ๆสนาม
ห้องอาหารกลางวันไป
ไปกันเถอะ
แล้วถ้ามันโผล่มาเราจะหนียังไง
นี่ไงฉันเจอห้องนั้นแล้ว นี่เข้าไปกัน
นายอยู่ไหน นายอยู่ไหน
ฉันกำลังไปแล้วห้องอาหารอยู่ไหนล่ะ อ้าวไฟก็เปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
นายอยู่ไหน
แกอยู่ไหน
มานี่เอ้ยโต๊ะอ่านนี่ก่อน โปรดอย่าลืมให้พ่อแม่และเด็กอื่นๆอยู่ห่าง ห้อง
นี่เหรอห้องอาหาร
ใช่
เบะเบะ
มันคงไม่มีอะไรแปลกนี่บอดี้ และปลดล็อก
เขาบอกว่าช่วยด้วยนะ
ปืน
เก็บมาได้เหรอ
ไม้ถูพื้นนี่
ไม้ถูพื้นก็จะเก็บมาอีกทำไม
เขาบอกให้หาให้ห้องอาหารกลางวันแล้วมันอยู่ตรงไหน ตรวจสอบกัน ตรงแถวๆนี้แหละ เจ้าบอดี้
แกเช็คอยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันไปเช็คอยู่ตรงนู้นนะ
มิสเตอร์สไมล์หายอะเตอร์ มาเหตุพนักงานอ้าว พนักงานหายบอดี้
ฉันต้องเช็คทั่วห้อง
เนี่ยมิสเตอร์สมาย
ฉันอยากกลับบ้าน
ใช่แล้วเราจะมาสำรวจทำไมทิ้งไว้
ฉันกลัว
bye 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 bye
บายบา ย
bye bye อยากออกไปแล้วอยากออกไปแล้ว วิ่ง
บายบาย
ไม่ตรวจสอบที่ห้องอาหารกลางวันนี่แหละโต
แกไปส่องอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวฉันไปส่องอยู่ตรงนี้
โอเคออโต้ บอดี้นายหาเจอยัง
Goodbye ฉันขึ้นลิฟต์ไปก่อน ขึ้นไปก่อนแล้วนะ
โตแล้วมันจะอยู่ที่ไหนได้ เฮ้ยพี่เจอแล้ว
อยู่ไหน
ประตูอยู่ไหนนำทางไปหน่อยเจ้าบอดี้
ประตูอะไร
ตู้ที่ทำเอาอะ
ตามมาสิ
โอเค
ตามมาเร็วๆด้วย
ฉันเดินตามหลังอยู่คน
ตามมาเร็วๆ
ไอ้แกเริ่มได้เร็วๆหน่อย
แกเดินมาเร็วๆหน่อยสิเดินตามฉันไม่ทันสักทีเลย นี่
ไม่
ตรงนี้
ปลดล็อกประตู
นี่ไง
มัน
อะไรอ่ะ
พี่เจอ
ทำไมแขนมันขาดแบบนี้ แล้วอ้าว แล้วเขาบอกว่าให้
เฮ้ยมิสเตอร์สมาย นี่มันอะไร
หายใจไม่ออก
หา9 บล็อก
บายบาย
เราต้องหา9บล็อก
9บล็อกอะไรอ่ะ อะไรคือ9บล็อกอ่ะ
หากล่อง
นี่ยังไงฉันเจอกล่องหนึ่งแล้ว
แล้วมันจะอยู่ไหนดีอ่ะ
ฉันเจอกล่องหนึ่ง มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
นายไปหาแล้วฉันเฝ้าให้
แล้วแกกลัว
เฮ้ยของฉันของฉัน
ของฉันไอ้เจ้าโง่แกตัดหน้าฉันเอา
<laughs> ได้บอกสี่เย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 ่ นายลองไปหาข้างในอีกหน่อย มันมีกี่บล็อกอ่ะไม่เห็นเลย
ทำไมมันเละตุ้มเป๊ะแบบเนี้ย
โอ้มิสเตอร์สมาย
มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะ
สำรวจหน่อย
แกไม่เปิดไฟฉายช่วยฉันบ้างเลย
นี่มัน นี่ไง
ฉันเจอแล้ว
นี่ไง ไหน
ไปเจอตรงไหนบ้าง
ทำไมเราไม่รวบรวมทีเดียวแล้วเราก็เอาไปใส่เลย
ไม่เรารวบรวมได้แค่3กล่อง เจ้าตรงนี้ตรงนี้
Just
นี่
คว้าไว้ yes บล็อกหลังเราดีใจ ฉันส่องไฟฉายให้นะบอดี้
บายบาย นี่แน่
ตัวสีเหมือนกันเลยเจ้าบอดี้ ตรงนี้พี่ว่าน่าจะหมดแล้วแหละ ไปหากันต่อเถอะเจ้าบอดี้
ใช่
บอดี้ไป เปิดไฟฉาย
ไปก่อน แบะ อ้าวฉันเอาไม้ถูพื้นมาทำเพื่อ นี่ไงฉันเจอหนึ่งบล็อก
อ้าว
ไว้สมน้ำหน้า ฉันมองไม่เห็นทางการส่องไฟฉายหน่อยสิ
ไปใส่เจ้าบอดี้
แกก็ไปหาของก่อน
ฉันจะไปกับแกเจ้าบอดี้เองเป็นผู้สูงอายุเองมีประสบการณ์มากกว่าฉันนะ
แต่ฉันโง่กว่าแก เรือสีด็อก
อะไรเจ้าบอดี้
เรือสีบล็อก
เหลือกี่บล็อก
ถ้าเราหาเสร็จแล้วเราเจอผีนี่จะไม่เชื่อนะว่ามันจะมีผีจริงเชื่อเลย
แต่เมื่อกี้ฉันโดน jump scare โดยมิสเตอร์สมาย
ฉันเจอแล้ว
ไหน
นี่เลย
โอ้ยทำไมเอ็งหาสายตาดีจังเลย ไอ้
ก็ฉันเป็นคนแก่ฉันก็ต้องสายตาได้สิ
โอ้ยคนแก่สายตาไม่ดี
ไม่แต่ฉันคนแก่สายตาวิเศษ
สายตาวิเศษ
ฉันจะเอามาถูหน้าแกครับเพราะแกเอามาถู
ถู จ้าไปเลย
ทำไมแกไม่ยอมมาช่วยเก็บของฉันด้วย
ถู ถู ถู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 
ทำไมแกไม่มาช่วยฉันด้วยอ่ะ
ทำไมไม่เก็บเราอีกถูถู
เฮ้ยมันจะใส่ได้สักทีไหมเนี่ย ถ้างั้นไม่ต้องเล่นแล้วไป
ไปใส่เลย
ไอ้โง่ ฉันออกจากเกมดีกว่า
ใส่เลย
ก็ได้
ไปกัน
ไปกันเถอะ
ถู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 
เดี๋ยวฉันไม่ให้กล่องแกหรอก
ฉันไม่รู้นี่เจ้าเด็กเปรต
แกว่าฉันว่ายังไงนะฉันคือแกเป็ด
เราต้องตรวจสอบตรงนี้น่าจะหมดแล้วแม่มังโต ไปอยู่ข้างนอกกันเลย
บอดี้ไม่ใช่เหรอ
บอดี้มา
แต่ฉันขอเช็คก่อนสิ
บอดี้เจ้าอ้วน ไอ้อ้วน
ฉันเจออีกแล้ว
เอาแหวทำไมฉันเก็บไม่ได้
นี่ตรงนี้แกตรงนี้
ขอหน่อยขอหน่อยชี
นี่
ฉันมองไม่เห็น
ตรงดงป่าเลย
เฮ้ยเจ็บเจ็บ เฮ้ยตู้
อะไร
มันเก็บไม่ได้สักทีเอ้า
หืม
เอ้า
ทำไมแกเก็บไม่ได้
ฉันเป็นต่อลมนะเฮ้เฮ้เฮ้
แกอยู่ไหนเนี่ยฉันหลอนหมดแล้วนะ
ฉันกำลังมา รอฉันหน่อยได้ไหม
ไม่รอ
ทำไมอ่ะ
ขนาดแกยังไม่รอฉันเลย เหลืออีกหนึ่งบล็อกแกช่วยฉันหาหน่อยสิ หายากชิบเป๋งเลย
ส่วนใหญ่มันอยู่ในตรงนี้ใช่ไหมเจ้าบอดี
ถ้ามันไม่เจอฉันก็สายตาไม่ดีแล้วแหละ ต้องอยู่ตรงนั้น แกช่วยดูด้วยสิ
ฉันดูอยู่
ฉันต้องการหนึ่ง
ที่โรงอาหารเราเจ้าแก่
มันไม่เจอ
เช็คก่อนสิ
อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่า ไม่มี แกนั่นแหละโง่เอง
ท่านบอกให้แกเช็คดีๆ
กล่องสุดท้ายหายากมากเลย
ได้
ไม่รู้ปัญหาอะไรสายตาฉันเนี่ย ไปดูตรงนั้นสิ เจออะไรบ้างไหมเนี่ย
ฉันไม่เจอเลยเนาะ
ตรงนี้ก็ไม่เจอ
โอ้นาย
ตอนนี้ฉันหาอะไรยังไม่เจอเลย
เร็วๆหน่อยเจ้าบอดี้ เรารีบอยู่นะ
ไฟฉายฉันถ่านหมดแล้ว มันกระพริบกระพริบเลย
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย ลองไปเช็คห้องอีกไหม
ฉันมาเช็คหลายครั้งยังไม่เจอเลย
เจ้าบอดี้เราลองมาเช็คกันอีกไหม เฮ้ยนี่ไง
เจอแล้วเหรอ
ใช่
เร็วเข้ามาเร็ว
ไปกันไปกัน
เร็ว ไม่ใช่โผล่มาเลยนะไอ้ตัวนั้น เอามาถูถูถูหน่อย
เฮ้ยไปกัน
เฮ้ยอะไรเนี่ย แกเข้าใจไหมเนี่ย
มันเอามาทดลองเด็กหรือเปล่า
ก็อยาก ตรวจสอบห้อง ตรวจสอบอะไรอ่ะ
ไปกัน ไหน อะไรอะเจ้า โอ้ออบบี้สบาย
แต่ถ้าฉันตายล่ะ
เอ็งก็กากกว่าฉันน่ะ
ก็ฉันกระโดดไม่พอเนี่ย
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เร่งด่วนเจ้าหน้าที่
ก็ฉันแก่แล้วอ่ะฉันจะไปกระโดดสูงได้ยังไงเจ้าโง่
เร่งด่วน เอ็งอยู่ไหนเนี่ยอ้าว
ฉันนำหน้าแกตั้งนานแล้ว
เอ็งรอฉันหน่อยได้ไหมเนี่ย
ป้าอีโง่
ให้หนีเหรอ ว้ายไอ้โง่ 1 2 3 4อะไรอ่ะ
ป้า
ดูเหมือนว่าระดับสีแดงจะเปิดประตูนี้ เร่งด่วนรีเซ็ตเพื่อเปิด
โอ้ มันต้องหาหมายเลขมาสิ
หมายเลขที่เก้าอี้ โอ้ยสีเขียวคือ4 3คือน้ำเงินเอ้ย3คือเหลือง2คือแดง1คือน้ำเงิน แล้วกด เอ้ยแล้วให้กดสีป่ะ1คือสี
เดี๋ยว
แดง2สีอะไร
เดี๋ยวโตบอก ก็ฉันบอกเอง สีเอ้ยหนึ่งคือสีน้ำเงิน
ฮะ
ใช่
โอเครับทราบเอ็งดูเลขหมายดีๆนะ โอเค
หนึ่งสีน้ำเงิน
2คือ
แดง
แดง
ฉันขอไปฉี่ก่อนสิ
แดง3
เหลือง
โอเค4
เขียว
ได้แล้ว
นี่รออะไรอ่ะ นี่
เข้ามาแล้ว มา วิ่งมาเร็ว
กินน้ำในโถส้วม
ออบบี้ออบบี้ เร็วหน่อย
จะมาทำเพื่อ
มันไม่รู้อ่ะ ก็เข้ามาก็ต้องลอง อย่างน้อยเราก็สืบค้นได้แล้วนะ
จริง
มิสเตอร์สมายบ๊ายบาย นี่แหละ
แกอย่าไปเหยียบใคร
คือตรงไหนอะ
มันมาแล้ว
ซ่อนหรือหลบหนี
หลบหนีไหม
หนี
เดี๋ยวไปไปไป
มาเร็วหน่อย
ก็ไปเร็ว
นายรีบกดนะ ไปแล้ว
ไปเร็ว yes
ผ่าน
ในที่สุดฉันก็เลือกหนี
การเสร็จสิ้นที่ดีที่สุด โอเค เราเสร็จแล้ว